พบลุงวัย 55 ปีนอนเสียชีวิตในบ้านร้างค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 17 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา พันตำรวจตรีอติชาติโพธิอะ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเหตุพบคนนอนเสียชีวิต อยู่ภายในบ้านร้างนาน 3 วัน ซอย 4 หมู่บ้านหุบกระพง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลเขาใหญ่ กู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุเป็นบ้านร้างชั้นเดียว พบผู้เสียชีวิตเป็นชายสูงอายุ1ราย ในสภาพซูบผอมหนังหุ้มกระดูก ก่อกองไฟนอนตะแคงขวาสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ สวมแพมเพิร์ส1ตัว ไม่สวมกางเกงมีมดแดงเกาะเต็มตัว และพบกล่องนม ขวดน้ำ ไฟฉายของผู้เสียชีวิตวางอยู่ เริ่มส่งกลิ่นเหม็น ตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด พบรถจักรยานสีน้ำเงินของผู้เสียชีวิตจอดอยู่1คัน ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายมินแจ้งสว่างอายุประมาณ 55 ปี เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านหุบกระพง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วัน นายปิยเดชแท่งทองแพทย์ประจำตำบลเขาใหญ่เปิดเผยว่า ปกติผู้ตายจะเดินจูงจักรยานอยู่ภายในหมู่บ้าน โดยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ผู้ใหญ่บ้านและตนไม่เห็นผู้ตายเดินในหมู่บ้าน จึงออกตามหาจนมาพบว่ามานอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านร้างหลังดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าผู้เสียชีวิตมีร่างกายซูบผอมไม่แข็งแรง และอาจจะไม่ได้ทานข้าวทานน้ำมาหลายวันจนหมดเรี่ยวแรงนอนเสียชีวิต ก่อนกู้ภัยนำร่างส่งโรงพยาบาลชะอำเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง